ทุกคนนี่คือพริกกะเหรี่ยง เดินทางมาไกลนะครับ มาจากประเทศพม่าครับพริกนี้พิเศษไงหรือเปล่าหนึ่งคือเขียวเห็นไหม <laughs> ถ้าสุกจะเป็นสีส้ม หอมอร่อยนะครับ ตอนนี้พริกเนี่ยกำลังออกลูกเยอะมากๆครับ เราก็เลยเอาพริกที่ออร์แกนิกแท้ๆเลยปลูกจากพม่าเลยนะ รสชาตินี้จะเป็นแบบธรรมชาติ
อ่า
เตรียมทำน้ำพริกนะครับ สั่งได้ครับ รอ แตกอะ
อืม
เขาเรียกอืม
รู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ขนาดนี้แสบ แสบนิ้ว แสบหน้า แสบไปหมดเลยครับ บอกตรงว่าพริกเขาแรงจริงฮะ สนใจครับ สั่งได้นะฮะฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยนี่คั่วอย่างดีนะฮะ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะอ่า นี่ฮะเป็นไงกะปิของคนของเราก็ต้องมาปิ้งกันหอมๆนะครับ นี่ไงฮะ
โอ้โห
นี่ไงฮึบฮึบเตรียมตัวสั่งเลย อย่าช้า อย่าช้า
อืมหอมหอมเลยจ้าอืมทำไทยสักหน่อยได้ไหมอุ้ยฝั่งนี้ดี
ติดตามว่าจะได้กี่กระปุกนะครับ เตรียมตัวเลยครับ รอนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ พี่กะเหรี่ยงเยี่ยม